สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ คลิปนี้หลายๆท่านก็คงจะบอกว่า เอ้ย อ่า รายการ IT มีสาระแปลกแบกแนวไป เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับ เคยลงรายละเอียดคลิปเกี่ยวกับข้อมูลภาครัฐ ซึ่งตอนนี้นะครับยังไม่มีความคืบหน้าในส่วนของมาตรการอะไรเพิ่มเติม ผมจึงได้ไปหาข้อมูล อ่า เกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองโลกมานำเสนอกันบ้างแล้วกันนะครับ ในส่วนของสถานการณ์บ้านเมืองโลกที่กำลังร้อนแรงและระอุอยู่ณปัจจุบันตอนนี้ก็คือ ทางด้านประเทศรัสเซียได้ขนกองทัพทหารไปประชิดชายแดนยูเครน ซึ่งสหรัฐได้ออกมาแจ้งเตือนกับประเทศรัสเซียโดยผ่านประธานาธิบดีโจไบเดน เตือนว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินว่าการบุกยึดยูเครนจะเจอผลลัพธ์ที่ฉับพลันและรุนแรง อีกด้านสั่งถอนที่ทหารอเมริกันเกือบหมดและจำนวนเจ้าหน้าที่ทูตในกรุงเคียฟกว่า สิบ ประเทศ ตื่นตูมสงครามสั่งพลเมืองอพยพให้พ้นประเทศยูเครนทันทีนะครับผม และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลข่าวสาร การเมืองนะครับและการทหาร ซึ่งผมก็จะพยายามอัปเดตคลิปนะครับ หลากหลายมิติ หลากหลายฟังก์ชัน หลากหลายความรู้นะครับ เพื่อให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ซึ่งในส่วนของ ข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะครับ มาจากสำนักข่าว เอ พี และ รอยเตอร์ รายงานนะครับ สดๆร้อนๆเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าผู้นำสหรัฐและรัสเซีย ดำเนินความพยายามบรรเทาความ เป็นปฏิปักษ์ที่เพิ่มมากขึ้น โดยได้สนทนาทางโทรศัพท์นานกว่า หนึ่ง ชั่วโมง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา หนึ่ง วันเลยนะครับ หลังจากสหรัฐและบรรดาชาติพันธมิตรเตือนว่ากองทัพรัสเซียซึ่งวางกำลังทหารมากกว่า หนึ่งแสน นาย ใกล้ชายแดนยูเครน และกำลังซ้อมรบทางทะเลครั้งใหญ่ที่สุดในทะเลดำ อาจรุกรานเพื่อนบ้านฝั่งตะวันตก หรือชาติตะวันตกได้ทุกเมื่อ และทำให้ยูริ อูชาคอฟที่ปรึกษาด้านนโยบายต่างประเทศของทำเนียบเคลินตอบโต้ว่าอาการฮิสทีเรียของสหรัฐพุ่งถึงจุดสุดยอดแล้ว โดยรัฐบาลทั้งสองฝ่ายไม่ได้กล่าวถึงความคืบหน้าใดๆจากการเจรจาในระหว่าง นายโจไบเดนและนาย ปูตินนะครับผมที่ เจ้าหน้าที่อาวุโสในรัฐบาลสหรัฐกล่าวว่ามีสาระสำคัญและเป็นมืออาชีพแต่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงโดยพื้นฐานใดๆส่วนทำเนียบเคมลินกล่าวว่า นายปูตินแจ้งต่อนายไบเดนว่าสหรัฐไม่ใส่ใจความห่วงกังวลหลักๆของรัสเซียเลยและรัสเซียไม่ได้รับคำตอบที่เป็นเนื้อเป็นหนังในประเด็นสำคัญอาทิการขยายของนาโต้และการวางกำลังเชิงรุกในยูเครน อูชาคอฟยังเผยว่า นายปูตินและนายไบเดนได้ตกลงจะเจรจากันต่อไป ในส่วนของความคืบหน้าเพิ่มเติมคำสนทนาทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดี แอมมานูเอล มาครงของฝรั่งเศสในช่วงบ่ายวันเสาร์ที่ผ่านมานายปูตินโจมตีคำกล่าวอ้างของตะวันตกที่ว่ารัสเซียกำลังจะบุก หรือกำลังมีแผนรุกรานว่าเป็นการคาดการณ์หรือการคาดเดาที่ยั่วยุซึ่งอาจนำไปสู่ความขัดแย้งในยูเครนด้านสำนักงานของมาครงเผยหลังการคุยนานเกือบสองชั่วโมงว่าผู้นำทั้งสองแสดงความปรารถนาจะเจรจากันต่อไปแต่ก็เหมือนกับ ของสหรัฐที่ไม่มีความคืบหน้าที่ชัดเจนจากการเจรจา แหล่งข่าวจากทำเนียบขาวได้แถลงว่านายไบเดนได้กล่าวเตือนประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียว่า หากรัสเซียลุกลานประเทศยูเครนมากขึ้นสหรัฐพร้อมกับพันธมิตรและหุ้นส่วนของเราจะตอบโต้อย่างเด็ดขาดและก่อความเสียหายที่ฉับพลันและรุนแรงต่อรัสเซีย อีกทางหนึ่งแอนโทนีบริงเคนรัฐมนตรีการต่างประเทศสหรัฐพูดคุยกับเซอร์เกย์ ลัฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียโดยในวันเสาร์บริงเคนกล่าวว่าใครก็ไม่ควร ประหลาดใจหากรัสเซียกระตุ้นให้เกิดเหตุการณ์หรือการยั่วยุแล้วใช้เป็นเหตุผลในการปฏิบัติการทางทหารตามที่วางแผนมาตลอด วันเดียวกันกระทรวงกลาโหมรัสเซียเพิ่มความตึงเครียดแก่บรรยากาศที่กำลังคุกรุ่นนี้โดยประกาศว่าเรือพิฆาตจอมพล ชาปอชนิคอฟที่อยู่ระหว่างการฝึกทางทะเลตรวจพบเรือดำน้ำชั้นเวอร์จิเนียลำหนึ่งของกองทัพเรือสหรัฐภายในน่านน้ำอาณาจักร หรืออาณาเขตรัสเซียใกล้หมู่เกาะคูรินตอนเหนือของประเทศอ่ะตอนเหนือของแปซิฟิกนะครับเมื่อเรือดำน้ำนี้ปฏิเสธคำสั่งให้ขึ้นสู่ผิวน้ำลูกเรือพิฆาตจึงใช้วิธีการที่เหมาะสมกับเรือดำน้ำของสหรัฐ และจากไปด้วยความเร็วเต็มสูบนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับกองบัญชาการอินโดแปซิฟิกของสหรัฐปฏิเสธว่าไม่มีเรือดำน้ำของสหรัฐเข้าไปในน่านน้ำอาณาเขตของรัสเซียแต่อย่างใด รัฐบาลรัสเซียยังกล่าวว่าได้ถอนเจ้าหน้าที่ทูตบางส่วนออกจากกรุงเคียฟในวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้ว โดยกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่าการตัดสินใจดังกล่าวเกิดจากความหวาดกลัว การยั่วยุที่เกิดขึ้นจากรัฐบาลเคียฟ สหรัฐและประเทศพันธมิตรมากกว่า สิบ ประเทศ อาทิ เยอรมนี ญี่ปุ่น เนเธอร์แลนด์ โปรตุเกส เบลเยียม ลัตเวีย นอร์เวย์ อิสราเอล นิวซีแลนด์ และออสเตรเลีย ก็อ้างภัยคุกคามที่เพิ่มขึ้นจากการรุกรานของรัสเซีย และขอให้พลเมืองของตนเองออกจากประเทศยูเครนให้เร็วที่สุด บางประเทศสั่งลดจำนวนเจ้าหน้าที่ทูตออกแล้วบางส่วน กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐได้กล่าวต่อว่าได้ถอนเจ้าหน้าที่ทูตเกือบทั้งหมดออกจากยูเครนแล้ว และได้ย้ายการปฏิบัติงานไปที่เมืองสวิต ที่อยู่ใกล้ชายแดนโปแลนด์เช่นเดียวกับแคนาดาและออสเตรเลียแล้ว ขณะที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐได้ประกาศถอนกำลังครูฝึกทหารประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาย หรือเกือบทั้งหมดที่อยู่ในประเทศยูเครนไปประจำการอยู่ในประเทศอื่นในแถบยุโรป เพื่อความปลอดภัยและสวัสดิภาพของทหารอเมริกัน ด้านนายประธานาธิบดีโวลิ โลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนที่พยายามปัดเป่าความตื่นตระหนกกล่าวว่าตอนนี้ศัตรูตัวฉกาจของประชาชนคือความตื่นตระหนก เวลาเดียวกันสำนักงานนายกเทศมนตรีกรุงเคียฟกล่าวว่าได้เตรียมแผนอพยพฉุกเฉินสำหรับประชากรประมาณ สาม ล้านคนในเมืองหลวงแห่งนี้แล้ว เพื่อป้องกันไว้ก่อน และแหล่งข่าวเพิ่มเติมจาก บี บี ซี ได้รายงานคำอ้างหรือคำกล่าวของนายวอลเลซรัฐมนตรีกลาโหมอังกฤษที่ให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์ Sunday Times กล่าวถึงความพยายามทางการทูตในการหยุดยั้งการรุกรานของรัสเซียว่าเป็นเสมือนการเอาอกเอาใจนาซีเยอรมันมีลมมิวนิกโชยอยู่ในอากาศ เขากล่าวถึงการทำข้อตกลงกับฮิตเลอร์ที่ไม่สามารถป้องกันการเกิดสงครามโลกครั้งที่สองได้ พร้อมกับช่วยประโคมคำกล่าวของรัฐบาลสหรัฐด้วยว่ายังมีความเป็นไปได้สูงที่รัสเซียจะโจมตียูเครนได้ทุกสถานการณ์และเวลาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา นายกสกอตต์มอริสันของออสเตรเลียเรียกร้องให้จีนกล่าวปกป้องยูเครนและอย่าได้นิ่งเฉยเป็นทองไม่รู้ร้อนที่รัสเซียกำลังวางทหารใกล้ชายแดนกลุ่มพันธมิตร อัตราธิปไตยที่เราเห็นกำลังพยายามรังแกประเทศอื่น ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ออสเตรเลียจะถือเป็นเรื่องเล่นๆ เขากล่าวหลังจากเพิ่งโดนจีนวิจารณ์การประชุมรัฐมนตรีประเทศสหรัฐ ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น และอินเดียในกลุ่มจตุภาคีที่กรุงเมลเบิร์นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข้อมูลข่าวสาร เพื่อนบ้านเหตุการณ์บ้านเมืองนะครับ ในส่วนของ การเตรียมความพร้อมรับมือนะครับถ้าทางประเทศรัสเซียเตรียมบุกยึดยูเครนนะครับ ซึ่งอย่างไรแล้ว ผมนะครับก็จะนำข้อมูลข่าวสาร แบบนี้นะครับเป็นข้อมูลข่าวสารแบบใหม่สดใหม่นะครับ เกี่ยวกับเหตุบ้านการเมืองมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผมอย่างไรแล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปและข้อมูลข่าวสารที่ดีและมีประโยชน์นะครับ ภายในช่องก็ยังมีในส่วนของเรื่องราว โครงการแจกเงินจากทางภาครัฐนะครับ ในส่วนของ โครงการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโครงการแจกเงินชาวไร่ชาวนา โครงการที่จะออกมาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน และนี่ก็เป็นคลิปนะครับ สไตล์ใหม่แบบใหม่ของช่องรายการ ไอ ที มีสาระที่จะเพิ่มอรรถรสให้ท่านได้รับชมกันนะครับผมในส่วนของเหตุบ้านการเมืองนะครับ ในส่วนของการ อาอาจจะนะครับเกิดการประชันหน้าและ อื่นๆนะครับผมในคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของสหรัฐได้ออกมาแจ้งเตือนประเทศรัสเซียว่าถ้าบุกยึดยูเครนเมื่อไหร่เจอของดีของแข็งแน่นอนนะครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารนะครับ จากแหล่งข่าวชั้นนำทั่วโลกที่เชื่อถือได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ